เอโยเซอร์สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย BENELLI TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะฮะ อ่า คันนี้ใครสาย Touring ต้องรีบมาจัดนะครับผมสวยๆเลยนะฮะ สีเดิมจากโรงงานนะ อุปกรณ์ครบนะครับผมพร้อมออกทริปเลยนะฮะ คันนี้สวยๆเลย อ่า เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะ อ่า คันนี้ได้ rack กับกล่องหลังมาให้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะ อ่า ดอกยางหน้าหลังนะครับมีมาให้เต็มๆนะใช้งานได้ยาวๆเลยครับผมร่องยังลึกๆอยู่เลยนะ อ่า สวยมากๆนะครับคันนี้นะดุๆเลย อ่า มี crash bar กันล้มมาให้ด้วยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับเครื่องไม่เคยแกะเลยนะรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ อ่า โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผมมีกันดีดมาให้ด้วยนะฮะร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าฮะ คันนี้เลขไมล์ที่ สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมๆเลยนะฮะคันนี้นะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมท่อนะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยขายอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ